สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับขณะนี้ภัยแล้งนั้นได้มาถึงเมืองไทยถ้าจะบอกว่าอย่างสมบูรณ์แบบแล้วถูกต้องครับและภัยแล้งในปีนี้จะมีความรุนแรงหรือกระทบซึ่งจะหนักหนาสาหัสมากครั้งหนึ่งในรอบกว่า 20 ปีสิ่งที่เราเห็นในรายการข่าวต่างๆก็คือสภาวะที่น้ำแห้งขอดในเขื่อนจนทุกคนสามารถที่จะลงไปเดินขับรถขับลาได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับประเทศไทยแต่ว่าผลที่ขณะนี้ส่งมาถึงโดยตรงก็คือภาวะหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมมีตัวเลขล่าสุดจากทางด้านของหน่วยงานสำคัญซึ่งก็คือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เราพบอย่างนี้ครับว่ามูลหนี้ของพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมดในปัจจุบัน ถ้าเราดูตัวเลขสิ้นสุด 31 ธันวาคม 2558 มีทั้งหมดถึง 83,787 ล้านบาท ถ้าเราดูจากหนี้ก้อนทั้งหมดนี้แยกออกมาเป็นหนี้ที่ถูกจัดประเภทว่าต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งล้มละลายเป็นหนี้ประเภท NPA กำลังอยู่ในการฟ้องบังคับคดีหนี้พิพากษาหนี้ดำเนินคดีหนี้ผิดนัดชำระ เฉพาะที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี่นะครับ รวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านบาท 50% ของทั้งหมด สัญญาณพวกนี้ส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งขณะนี้เป็นหนี้กับสถาบันการเงินซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นธนาคารภาครัฐนั้น เมื่อภัยแล้งมาถึงไม่มีรายได้รายจ่ายยิ่งส่งผลให้ที่ดินทรัพย์สินของเขานั้นตามกระบวนการทางกฎหมายต้องตกเป็นของธนาคาร และในที่สุดก็กำลังต้องมีมาตรการและงบประมาณสำคัญออกมาแก้ไขและเยียวยาก่อนที่ภัยแล้งจะหนักมากกว่านี้นะครับ วันนี้จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรและคนทั่วไปซึ่งขณะนี้ภัยแล้งมาถึงแล้ว เราอยู่ในเดินหน้าประเทศไทยกับคุณวัชรพันธ์จันทรกจรเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสวัสดีครับท่านเลขาครับ
ดีครับ
ตัวเลขที่พูดไปเมื่อสักครู่นี่คือสัญญาณปัจจุบัน
ใช่ครับ
น่ากลัวแค่ไหนครับ
คือต้องใช้คำว่าน่ากลัวมาก เพราะนี่คือเป็นตัวเลขที่เราเก็บสถิติเฉพาะสำนักงานเดียวสำนักกองทุนเดียวหน่วยงานเดียว
ครับ
อาจจะมีการซ้ำซ้อนอะไรมากกว่านี้ หรือว่าที่ตกสำรวจอีก รวมทั้งหนี้นอกระบบ เราก็ยังไม่ทราบตัวเลขชัดเจน ครับ
ครับเพราะฉะนั้นยิ่งวันนี้ที่ภัยแล้งเราเห็นกันชัดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านเลขามองว่าสิ่งที่จะต้องรีบทำและแก้ไขเนี่ยตอนนี้เรามีมาตรการดำเนินการ
ครับ
อย่างไรครับ
คือในส่วนของกระทรวงเกษตรและรัฐบาลนี่มีมาตรการเยอะมากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเกือบ อาจจะเกือบ10มาตรการ
ครับ
ตั้งแต่ให้งดทำนาแล้วก็ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย
ใช่
นะครับ หรือว่าการมีโครงการของกระทรวงมหาดไทยเข้าไปในเรื่องของ งบก่อสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆในขณะเดียวกันเนี่ยก็การให้วิชาความรู้ในการที่จะปรับเปลี่ยน
ถูกครับ
ของพี่น้องเกษตรกรว่าจะทำอย่างไรในภาวะอย่างนี้หรือใช้แหล่งน้ำอื่นๆแต่ในของกองทุนฟื้นฟูเองเนี่ยสิ่งที่ภารกิจของเรามีอยู่2อย่างคือฟื้นฟูแล้วก็แก้ไขปัญหาหนี้สิน ทีนี้วันนี้อาจจะมาเน้นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครับ
ครับฮะทำไมวันนี้จึงเน้นเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ครับ เพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยได้ให้งบก้อนพิเศษเรามาก้อนหนึ่ง
ครับ
งบก้อนนี้ประมาณ 3,000 ล้านบาท
อ่าฮะ
นะครับซึ่ง เวลานี้เรากำลังรอเข้าครม. คืองบก้อนนี้เป็นงบที่ได้รับอนุมัติตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
โดยหลักการนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่แล้วแต่เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ย เรายังไม่มีกรรมการกองทุนครบนะครับกองทุนนี้จะต้องบริหารด้วย3ส่วนด้วยกัน
อ๋อ ครับ
ส่วนแรกก็คือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม
ส่วนแรกนี่มี9ท่านโดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
อืม
ปัจจุบันได้มอบให้ท่านรองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นประธาน
อืม
ในส่วนนี้จะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่9ท่าน
ครับ
ส่วนที่2ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิภาคราชการ6ภาคราชการ5ภาคเอกชนนี้ 6ผู้ทรงคุณวุฒิทางธนาคารทางการตลาดทางการเกษตร
อ๋อ อ่าฮะ
ทั้งหมด11ท่านเป็น20แล้ว
ครับ
และองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือผู้แทนเกษตรกรจากทุกภาคอีก20ท่าน
อืม
ทั้งหมด40ท่านโดยมีเลขาธิการคือผมเนี่ยเป็นเลขานุการ
อ๋อ
41ท่านนี่คือบอร์ด
อ่า
เรายังไม่มีมาเกือบปี
อืม
แต่ว่าเพิ่งจะทุกอย่างครบสูตรเนี่ย เมื่อต้นปีนี้เอง
อ๋อ
คือเมื่อวันที่29มกราคม
ครับ
กรรมการครบแล้วก็มีคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการถูกกฎหมายเนี่ย
อืม
เมื่อประมาณวันที่10กุมภา
อืม
เพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนมีนาไปจนถึงประมาณเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเตรียมจะเอาเงิน
ครับ
3,000 ล้านเข้าไปแก้ปัญหาหนี้ ครับ
อ๋อครับทีนี้เมื่อมีเงิน
ครับ
3,000 ล้าน
ครับ
องค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์แบบดำเนินการได้ตามตัวบทกฎหมายแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เราจะทำอะไรเป็นอย่างแรกใน 3,000 ล้านบาท
3,000 ล้านบาทนี่คือเรากำลังตรวจสอบ
ครับ
แล้วก็เช็คกับเขาเรียกว่าเจ้าหนี้ของเกษตรกรเหล่านี้ที่เป็นสมาชิกกองทุนเนี่ย
อืม ฮะ
ก็คือสถาบันการเงิน
ถูกครับ
เช่นธนาคารของรัฐที่เรียกว่าสมาคมธนาคาร
อืม
ธนาคารธกส.
อืม
สหกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็บริษัทบริหารเงินทุนต่างๆ
อืม ครับ
ทั้งหมดเนี่ย เราได้ตรวจสอบจากเจ้าหนี้เหล่านั้นเพื่อเราจะไปซื้อหนี้มาบริหาร
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
เจ้าหนี้รายใหญ่ก็คือธกส.
ถูกครับ
ครับ
ก็คือจะใช้วิธีการซื้อหนี้
ครับ
ออกจากธนาคารนั้นๆแล้วมาบริหาร
ครับ มาบริหารอันนี้เป็นไปตามกฎหมายของกองทุน
อืม ฮะ
นั่นก็คือว่าเราคิดดอกเบี้ยนะฮะ
ครับ
1 บาท
1 บาท
1 บาท2 บาท3 บาท4 บาท
อืม
1 บาทสำหรับยอดที่ไม่สูงนัก
ครับ
แล้วก็4 บาทนี่คือยอดที่ไม่เกิน 2.5 ล้านบาท
อ่าฮะ
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยพอมาถึงปั๊บเนี่ยก็โอนทั้งหมดมาเลยหลักทรัพย์เช่นโฉนดที่ดินนส.3 ต่างๆมาให้กองทุนดูแล
อืม
ชาวบ้านก็จะมาทำสัญญากับเราใหม่
อืม
สัญญาใหม่ที่จะทำกับเรานี่ก็จะเป็นเวลาค่อนข้างยาว
อืม
10 ปีไม่เกิน20 ปี
ครับ
และชำระให้เราปีละครั้ง
อ่าฮะ
นะครับซึ่งชาวบ้านเกิน 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ชำระตรงเวลา
โอ้เขามีวินัยดีนะ
ไม่ มีวินัยมากฮะมีวินัยมากทั้งที่เขาก็ลำบากมาก
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีที่เราจะแก้อย่างนี้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแสดงว่าเจ้าหนี้รายนั้นขอแพ้ลูกหนี้รายนั้นก็จะกลับมาบริหารแก้หนี้กับกองทุนของเรา
ใช่ครับอย่างใกล้ชิด
เป็นหลักเลยอย่างใกล้ชิดด้วยครับสิ่งที่เราจะแก้ต่อไปนอกจากเราซื้อหนี้กลับมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
การเดินตรงนี้คือยังไงฮะคือเราจะให้ความเข้าใจเราจะแก้ไขกันยังไง
ครับก็คงเราจะควบคู่ไปกับการฟื้นฟู
ฟื้นฟูนะ
ครับหมายถึงว่า เกษตรกรที่มาอยู่กับเราเนี่ย
ครับ
พร้อมที่จะเรามีสำนักงานอยู่ทั่วประเทศ เมื่อเกิดปัญหาว่าอาจจะชำระไม่ได้
ครับ
เราก็จะไปคุยว่าเป็นเพราะเหตุใด เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคตรงไหน
อ๋อ อ่าฮะ
เจ้าหน้าที่ของเราก็จะไปให้คำปรึกษาถ้ามันนอกเหนือจากความสามารถของเจ้าหน้าที่เราก็เอาหน่วยงานใกล้เคียงเข้าไป
ครับ
นะครับตรงนี้คือหลักการที่เราทำมาแล้ว
ครับฮะเพราะฉะนั้นตั้งเป้าไหมครับว่าในจำนวนทั้งหมดของพี่น้องเกษตรกรที่เข้าข่ายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราจะช่วยเหลือในเม็ดเงินอย่างนี้วิธีการอย่างนี้
ครับ
จะเท่าไหร่
เงิน 3,000 ล้านนี่เราจะช่วยได้ประมาณ 19,000 กว่าราย
โอ้
ครับ 19,000 กว่ารายเกือบ
เยอะ
20,000
เกือบ 20,000ราย
ครับเกือบ 20,000 ในทั่วประเทศนะครับเกือบ 20,000 ราย
ครับ เกือบทั่วประเทศเลยนะฮะเนี่ย
ครับเกือบทั่วประเทศก็หมายความว่าถ้าคนคนนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็ลองเอา5คูณเข้าไป
โห
ก็คนเป็นแสน
ถูก
ครับครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวเลขที่เราช่วยเหลือในแง่จำนวนหัวคนจริงๆเนี่ยจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ มากกว่านั้นครับครับผลสะเทือนที่ตามมาครับ
ครับฮะ งบประมาณตัวนี้เพียงพอไหมครับสำหรับภัยแล้งขนาดนี้ที่รุนแรงมากๆ
คงไม่เพียงพอ แต่ว่าเป็นแค่บรรเทานะครับเป็นแค่บรรเทาแล้วก็เป็นการนำไปสู่การแก้ที่ก็เรียกว่า อะไร sustainable อะไรต่างๆอย่างยั่งยืนครับอย่างนั้นครับ
อย่างยั่งยืน ครับฮะ
ครับ
ปัญหาเนี่ยเรายอมรับจริงๆนะครับว่าสถานการณ์ภัยแล้งเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย
ใช่ครับ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ครับ
คุมก็ไม่ได้
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
ปัญหานี้ก็จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ตลอดเวลา
ครับเป็นไปได้ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการท่านมองว่าถ้าเราใช้วิธีนี้แก้เสร็จ
ครับ
แล้วเกษตรกรรายนี้ก็กลับมาอย่างสมบูรณ์แบบที่นี้ไม่มีหนี้แล้วฮะ
ครับ ครับ
เราจะทำยังไงไม่ตัดวงจรนี้กลับเข้าสู่ตรงนี้
คือเราจะเน้นที่งานที่เรียกว่างานฟื้นฟู
ครับ
งานฟื้นฟูตอนนี้ก็หมายถึงว่าเคยผิดพลาดในการลงทุนในเรื่องพืชเกษตรแบบไหนก็ตามเนี่ย ไม่มีตลาดอะไรเรามานั่งคิดกันใหม่นะครับซึ่งตอนนี้นี่เรามี MOU หรือว่าปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงาน ที่มีประสบการณ์เรื่องนี้
ครับ
เช่นมหาลัยเกษตรกำแพงแสนเขาเรียกมีเบสมี station ที่ จะฝึกฝนอะไรใหม่ๆเกษตรแผนใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกร
นะฮะ อ๋อ ฮะ
ตั้งแต่เลี้ยงไก่พันธุ์พิเศษการเลี้ยงวัวการปลูกพืชพิเศษการทำนาน้ำน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยที่เราได้รับการแก้ไขหนี้ก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก็แล้วถามว่าตลาดมีไหมตลาดมี
อ่า
คือตอนนี้เรามีเรื่องของประชารัฐ
ถูกครับ
นะครับประชารัฐตอนนี้เนี่ยทางผู้ว่าต่างๆก็มีความสนใจที่จะสร้างตลาด ของตัวเองขึ้นมาบางจังหวัดที่ติดชายแดนก็จะไปโยงกับพี่น้องทางชายแดน
ใช่
ทางกองทุนเองเนี่ยเรามีตลาด ไกลสักหน่อยเราไปที่จีน
โอ
ผม้เพิ่งไปมาที่กวางสีจ้วง
ครับ
เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงเมืองหนันหนิง
อ่าฮะ
เขามีโครงการเรียกว่าไทยทาว
อ่า
เนื้อที่ประมาณ 5-6 พันไร่
ครับ
เงินลงทุนหลายหมื่นล้าน
อืมฮึ
เขาต้องการเอาผลผลิตทางการเกษตรต้องการเอา
อืม
เมืองไทยเล็กๆไปตั้งอยู่ที่นั่น
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้รัฐบาลกลางที่ปักกิ่งก็สนใจเรื่องนี้
ครับ
อีกไม่นานผมคงต้องไปดูอีกรอบหนึ่งไปประชุมร่วมกับเขา
อืมฮึ อืม
อันนั้นก็จะมีตลาดจริงๆเลยเป็นตลาดต่างประเทศด้วย
อืม อ่า ครับ
ก็หมายถึงว่า เราผลิตเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราเอาอนาคตมาช่วยกันด้วยครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันได้ชัดเจนว่าการดำเนินโครงการนี้เนี่ยมีทั้งที่มาที่ไปกรอบเวลา
ครับ ครับ ใช่ครับ
ตลอดจนความสมบูรณ์ของตัวองค์กรที่ขับเคลื่อน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรซึ่งอาจจะได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
ครับ ครับ
ก็ถือว่านี่คือความตั้งใจและแนวทางการปฏิบัติการอย่างนี้จริงๆนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะถามต่อจริงเลยครับว่าเราเห็นมูลหนี้ตั้ง 83,000 กว่าล้าน เรามีอยู่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นหนี้เนี่ยก็อยู่ 500,000 กว่าราย
ครับ
มีบัญชีตั้ง 640,000 กว่า
ครับครับครับ
หนี้ที่เข้าข่ายต้องเร่งแก้เนี่ยอยู่ที่ผมได้บอกไปแล้ว
ครับ
จริงๆเราไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรมีหนี้เลยแม้แต่คนเดียว
ครับ ครับครับ
คำถามคือทั้งระบบเนี่ยเราจะแก้ได้อย่างไรครับ
คือเราคงจะเอาความรับผิดชอบเฉพาะหน้าของเราก่อนนะครับว่าอย่างกองทุนเนี่ยในช่วงเวลาที่เราได้เงินมาจริงๆมาการแก้ปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยเราได้มาเมื่อปี 49 ตามพรบเราตั้งมา10
ถูกครับ
กว่าปีแต่ใช้เงินมาจริงๆเนี่ยแค่
ใช่
8-9 ปี
โอ้
นะครับแล้วก็เราจากหนี้ประมาณหนี้เร่งด่วนที่เมื่อกี้ท่านที่คุณบัญชาพูดเนี่ยมันประมาณ170,000
ครับ
กว่ารายเนี่ย
ใช่ฮะ
เราช่วยไปได้ประมาณ 29,000 กว่ารายเป็นเงินประมาณ 8,000 กว่าล้านบาทเกือบ 9,000 ล้าน
ครับ
ก็ถือว่า ช่วยได้ระดับหนึ่ง งานของกองทุนต่อไปก็คงจะแก้ภาระเกี่ยวกับเรื่องหนี้เนี่ยไปเป็นระบบเท่าที่ทำได้แต่คงจะเป็นในเรื่องการตัดวงจรอย่างที่ผมบอกการตัดวงจรก็คือการลดต้นทุนการผลิต
ครับ อ่าฮะ
การทำให้มีตลาดการมีเทคโนโลยีใหม่ๆและการพึ่งตนเองได้มันจะอยู่รวมกันตรงนั้น
อืม อืม
การโยงให้กลายเป็นวิสาหกิจ
อืม
หรือแม้กระทั่งที่ว่าจะโซนนิ่งหรือที่ดินผืนใหญ่เนี่ย
ครับ
มันต้องเริ่มต้นจากตรงนี้
อืมฮะ
ไม่ใช่วางบนกระดาษแล้วขีดตารางแล้วเอาคนเข้าไปใส่
อืม
แต่ถ้าเริ่มจากตรงนี้ปั๊บโซนนิ่งก็โซนนิ่งเถอะหรือที่ดินผืนใหญ่มันก็เกิดขึ้นได้
อืม อืมครับนี่คือการตัดวงจรที่เราวางแผนทำกันต่อครับฮะแล้วกังวลไหมครับถ้าเราแก้ไม่ทันเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับครับ ครับ กังวล
เรื่อง กังวล
ครับเพราะว่า ทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอน
ใช่
แล้วก็ในขณะเดียวกันนี่มันเรื่องของคนที่เข้าใจปัญหา
ถูกครับ
ตรงนี้ผมก็พยายามเน้นผู้ปฏิบัติและพยายามลงไปด้วยตัวเองในบางเรื่อง
อืม อืมอืม
แล้วช่วงนี้อย่างที่บอกว่ากรรมการชุดใหม่ที่เราเลือกมาได้มาเนี่ยเป็นคนจากแทบทุกวงการ
อืม
แล้วคงจะใช้ตรงนี้เข้าไปช่วยกันนะครับทุกหน่วยงาน
อืม อืม
มีอดีตระดับด็อกเตอร์หลายคนเข้ามาเป็นกรรมการ
อืม
สตง.ก็มา
อืม
สำนักงบก็มาเพราะฉะนั้นไอ้ความลื่นไหลมันจะมีสูง
อ๋อ
ครับ
ฮะอันนี้คือการเตรียมสรรพกำลังทั้งคนและกระบวนการทำงานแข่งกับเวลา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าจริงๆแล้ว 3,000 ล้านก็อาจจะไม่พอ
ไม่พอครับ
มีแนวโน้มว่าเราจะต้องนำเสนอต่อไหมครับ
คืออยากเราคงต้องพิสูจน์จากการปฏิบัติว่าทิศทางนี้มันถูกต้อง
อืม
และท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็คงเห็นเอง
อืม
นะครับว่าเรามาทิศทางอย่างนี้เรามีทั้งระเบียบปฏิบัติ
อืม
มีทั้งไทม์ไลน์
อืม
มีทั้งอะไรต่างๆซึ่งตรวจสอบได้ทั้งหมด แล้วก็ถึงมือชาวบ้านจริงๆผมอยากเน้นว่ากองทุนฟื้นฟูของเราเนี่ยกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับกองทุนหมู่บ้านและพัฒนาชุมชนเมือง กองทุนหมู่บ้านที่ได้รับอนุมัติเงิน 3.5 หมื่นล้านได้รับเป็นช่วงๆเนี่ยกำลังจะทำงานกับเราแล้วตอนนี้เราวางแล้วว่าจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติที่โฟกัสตรงไหนก่อน
ครับ
อย่างน้อยคงต้องเริ่มจากจุดที่แห้งแล้งสุดๆนะครับแล้วก็เข้าไปแก้ตรงนั้นกัน
ใช่ อ่าฮะ
คือเงินมันจะไม่สูญเปล่ามันจะเข้าไปสู่มือชาวบ้านโดยตรง จากการทำงานของหลายๆหน่วยและโดยเฉพาะหน่วยที่มี
ฮะ
เขาเรียกว่ามีพื้นที่เป้าหมายอยู่ในมือ ครับ
ครับจริงๆผมสนใจต่อว่าโดยบทบาทหน้าที่ของกองทุนชุดนี้อย่างที่เรานั่งคุยกันก็คือเอาละตอนนี้คนสภาพเป็นหนี้เราต้องแก้
ครับ ครับ ครับครับ
แต่คนที่วันนี้เขายังไม่ได้เป็น
ครับ
แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะต้องเดินทางเข้ามาเป็นหนี้เพราะว่าภัยแล้งมาแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้เรามีมาตรการด้วยไหม
อันนี้คืออย่างที่เรียนว่าทั้งหมดมันต้องเป็นเรื่องของข้อมูล สิ่งที่เราจะเตรียมมาไว้ในพื้นที่ก็คือการกันไม่ให้เกิดหนี้เพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกระบบ
ถูกครับ
จะทำยังไงที่จะให้มันหยุดอยู่ตรงนั้นหรือให้กระเด็นไปน้อยที่สุดแล้วเขาเข้ามาสู่หน่วยปฏิบัติจะมีงานฟื้นฟูจะคุณจะรีบ จากไอ้นี่ก้อนเล็กอยากให้เป็นก้อนใหญ่ได้ยังไงคุณจะ ปลูกตรงนี้แทนตรงนี้ได้ยังไงตลาดคุณจะทำยังไงก็ทำกันอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้คิดว่าจะต้องกัน
ครับ
ไม่ให้เลือดไหล
นะฮะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายทีเดียวนะฮะ
ครับ ท้าทายครับ
แล้วก็จริงๆเราเองไม่อยากให้คนไทยเนี่ยมีภาระหนี้สินเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าโดยสาเหตุที่เราก็ทราบกันดีนะครับว่าการเกิดภาระหนี้สินเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าคนเราไม่มีวินัยทางการเงินตัวนี้คือตัวสร้างหนี้แน่นอนแต่บางครั้งมีวินัยทางการเงินแต่ปัจจัยที่นอกเหนือความคาดหมายอย่างขณะนี้คือภัยแล้งซึ่งเราโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าและกลายเป็นปัญหาที่ซ้ำซากมาหลายปีวันนี้สะท้อนออกมาแล้วนะครับทั้งมูลหนี้จำนวนหนี้เลขที่บัญชีหรือจำนวนบัญชีทั้งหมดเพราะฉะนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปในส่วนของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนั้นเดินหน้าแล้วนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาเบาบางและป้องกันไม่ให้ปัญหานี้กลับมาซ้ำรอยพี่น้องเกษตรกรไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชวันนี้ผมและเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ